สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ในเรื่องเนื้อหาเรื่องของวัฒนธรรมนะคะสำหรับเนื้อหาในบทนี้นะคะ เราก็จะเรียนรู้อะไรบ้างนั้นนักเรียนมาดูกันนะคะ เรื่องแรกนะคะที่เราจะเรียนก็คือความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ ว่าวัฒนธรรมคืออะไร สอง ลักษณะความสำคัญของวัฒนธรรมนะคะ สาม การเปลี่ยนแปลงและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ เมื่อเราสร้างมันขึ้นมาแล้วเราก็ต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมให้คงอยู่นะคะ เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ดูนะคะ สี่ ก็คือความแตกต่างระหว่างวัฒนธรรมไทยกับวัฒนธรรมสากล ห้า การอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และ หก นะคะ ก็คือการเลือกรับวัฒนธรรมสากลนะคะ นี่คือเนื้อหาที่เราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วคุณครูก็ได้ฝากงานนะคะ ให้นักเรียนได้ทำก็คือในเรื่องของ อ่า การตอบคำถามนะคะ เพื่อกระตุ้นนะคะ ความสนใจในเนื้อหาในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งคำถามของครูก็มีอยู่ว่า วัฒนธรรมไทยนะคะ ถ้าพูดถึงวัฒนธรรมไทย นักเรียนนึกถึงอะไรบ้างนะคะะก็มีนักเรียนได้ส่งงานมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่คุณครู ได้ชี้แจงเนื้อหาไปนะคะ ก็จะมีหลายๆคำตอบที่นักเรียนตอบ ถูกใจถูกต้องนะคะ และก็ มีความหลากหลายในเชิงคำตอบนะคะของนักเรียน บางคนก็นึกถึงภูมิปัญญานะคะ นึกถึงสิ่งที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาวัฒนธรรมประเพณีนะคะ แล้วก็นึกถึงในเรื่องของด้านอาหาร รวมทั้งด้านสถาปัตยกรรมต่างๆนะคะ อันนี้นักเรียนก็ตอบคำถามคุณครูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็มาเรียนในเรื่องของความหมายนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมว่า เอ๊ะ วัฒนธรรมนั้นหมายถึงอะไรนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคำว่าวัฒนธรรมนะคะ ว่าวัฒนธรรมคืออะไรนะคะ แล้วก็บ่งบอกอะไรเราบ้าง วัฒนธรรมนะคะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ แห่งอารยธรรมของมนุษย์นะคะ เอกลักษณ์แห่งอารยธรรม เอกลักษณ์หรือเอกะ คำว่าเอก เอกลักษณ์ก็คือความเป็นหนึ่ง ของชาติใดชาติหนึ่งนะคะ แห่งอารยธรรมของมนุษย์ที่เป็นเสมือนตัวแทนความคิด และประเพณีนิยม คำว่าประเพณีนิยมก็คือคนส่วนใหญ่นะคะ ให้การยอมรับและ นับถือปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ วัฒนธรรมจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตามการเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ มีทั้งการเคลื่อนไหว มีทั้งเป็นแบบวิถีชีวิตนะคะ ที่เคลื่อนไหวไปกับคนในสังคม เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นวิถีชีวิตที่เคลื่อนไหวไปกับคนในสังคม เพราะ คนในสังคมนี่แหละเป็นคนที่สร้างวัฒนธรรมนี้ขึ้นมานะคะ เพราะวัฒนธรรมมันเกิดจากความคิด การกระทำ ของใครคะ ของคนที่อยู่ใน สังคมนะคะ และก็วัฒนธรรมมันก็จะมี ส่งผลต่อวิถีชีวิตนะคะของเขา ในแต่ละสังคมก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปนะคะ รวมทั้ง การรักษาวัฒนธรรมนะคะ จะต้องคำนึงถึงความสำคัญของวัฒนธรรมไทย อันนี้ถ้าเราพูดในเชิงของวัฒนธรรมของบ้านเรานะคะ ก็คือวัฒนธรรมไทย นะคะ ก็ โดยการนำพระราชดำรัสนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่ท่าน ดำรัสไว้ว่าการรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาตินะคะ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะคะ เพราะว่าวัฒนธรรมนะคะ มันก็เกิดจากคนในชาติ เพราะฉะนั้นการรักษาวัฒนธรรมก็คือการรักษาชาติเราเอาไว้นะคะ ชาติไทยวัฒนธรรมไทยก็ไม่เหมือนกับชาติอื่นนะคะ จะมีความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ต่างจากชาติอื่นๆ มันถึง เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามนต์เสน่ห์ที่ทำให้ชาวต่างชาตินะคะ เข้ามาชื่นชมกับวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ ซึ่ง แต่ละภาคก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไป ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูความหมายของวัฒนธรรมนะคะ ว่าวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ วัฒนธรรมตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้ให้ความหมายของคำว่า วัฒนธรรมเอาไว้นะคะ ว่าวัฒนธรรมเนี่ยก็คือวิถีการดำเนินชีวิต ความคิด ความเชื่อ ค่านิยม จารีต ประเพณี พิธีกรรม และภูมิปัญญานะคะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดจากกลุ่มชนและสังคมร่วมกันสร้างสรรค์นะคะ นอกจากสร้างสรรค์ก็จะมีการสั่งสมก็คือการเขาเรียกอะไรคะ สั่งสมภูมิปัญญาต่างๆนะคะ แล้วก็ถ่ายทอดปลูกฝังนะคะ สืบทอดนะคะ การเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนี้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ เพื่อให้เกิดความเจริญงอกงาม ทั้งทางด้านจิตใจ และวัตถุนะคะ เพื่อส่งผลให้เกิดความสันติสุขอย่างยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นได้ว่า คำว่าวัฒนธรรมนั้นจะบ่งบอกถึงสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าคำว่าวัฒนะ วัฒนะแปลว่า เจริญนะคะ ธรรมแปลว่า ดีนะคะ เพราะฉะนั้นสองคำนี้มารวมกัน จึงหมายถึง สิ่งที่ดีที่สร้างความเจริญงอกงามนะคะ ให้กับชีวิตจิตใจและก็คนที่อยู่ในสังคม ให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ว่าทำด้านวัตถุนะคะ ความเชื่อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่ะอันนี้นะ แล้วก็มีการสืบทอดส่งต่อจากคน จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็คือรุ่นพ่อแม่ส่งสืบทอดให้กับรุ่นลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตต่างๆนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อตอบสนองความต้องการนะคะ และก็พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคมนะคะ ดังเช่นภาพนี้นะคะ ภาพที่นักเรียนเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ การ ที่คนรุ่นหลังเขาได้ สร้างบ้านใช่ไหมคะ วัฒนธรรมของการสร้างบ้านนะคะ แต่ละภาคก็แตกต่างกัน แต่ก่อนนะคะ ผู้ชายก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างบ้านนะคะ กับรุ่นพ่อแม่นะคะ เพราะคนสมัยก่อนเวลาที่จะออกเรือน ก็จะต้องมีการสร้างสร้างเรือนหอก่อนถึงจะแต่งงานนะคะ วัฒนธรรมการสร้างบ้านก็จะถูก สืบทอดจากรุ่นพ่อแม่มาสู่รุ่นลูกนะคะ รุ่นลูกก็จะเกิดการเรียนรู้การสร้างบ้านนะคะ ว่าบ้านหนึ่งหลังนี้จะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะคะ ประกอบด้วยโครงสร้างอะไรบ้าง ลูกก็จะเรียนรู้มาจากพ่อนะคะ บ้านก็สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยและก็ทำกิจกรรมร่วมกันของคนในสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายในสมัยก่อนก็จะเรียนรู้ทักษะของการสร้างบ้านจากพ่อแม่นะคะ เพื่อ เพื่อที่จะนำมา สร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมใน ครอบครัวนะคะ เป็นที่สร้างสรรค์กิจกรรมร่วมกันนะคะ ของคนสมัยก่อนสมัยนี้ก็จะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะคะ ก็จะมีทั้งบ้านจัดสรรเนาะ บ้านที่เป็นบ้านสำเร็จรูปนะคะ เพราะนั้นวัฒนธรรมการสร้างบ้านก็จะเปลี่ยนไปจากบ้านแบบสมัยโบราณบ้านไม้ ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นบ้านบ้านปูนนะคะ เพราะว่า วัตถุดิบนะคะ หรือองค์ประกอบที่จะนำมาสร้างบ้านนะคะ มันก็จะแตกต่างกันตามยุคตามสมัยนะคะ เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมการสร้างบ้าน ก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้จากรุ่นสู่รุ่น แล้วก็ การสร้างบ้านนะคะก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมนะคะของแต่ละ กลุ่มสังคมนะคะ บ้านภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานก็จะมีลักษณะแตกต่างกันทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับภูมิอากาศและก็ วัตถุในการ สร้างบ้านนะคะอย่างเช่นพวกไม้นะคะ แล้วก็คติความเชื่อในการสร้างบ้านก็จะมีแตกต่างกันออกไปแต่ละสังคมนะคะ ค่ะเรามาดูลักษณะของวัฒนธรรมกันนะคะว่าวัฒนธรรมนะคะมีลักษณะ อย่างไรบ้างวัฒนธรรมนะคะเป็นพฤติกรรมที่ต้องเรียนรู้นะคะหรือเกิดจากการเรียนรู้ตัวอย่างเช่นกิริยาท่าทางการพูดการเขียนการแต่งกายมารยาทต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยการเรียนรู้เท่านั้นจึงจะทำได้ เช่นการพูดนะคะการพูดนักเรียนก็เรียนรู้จากพ่อแม่ที่สอนให้เราพูดคำว่าพ่อคำว่าแม่นะคะคำว่าคะคำว่าขา หรือเรียนแบบท่าทางต่างๆจากพ่อแม่นะคะแม้กระทั่งการเขียนหนังสือก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้นะคะ ในระบบการศึกษาตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกอันนี้นักเรียนก็จะมีการท่องจำตั้งแต่ในสมัยเด็กนะคะว่าก่อนที่นักเรียนจะมาเขียนเป็นตัวอักษรได้นักเรียนก็ต้องเริ่มจากการฝึกหัดอ่านหัดเขียนตั้งแต่กอไก่ถึงนอนกฮูกสระอะสระอานะคะนักเรียนถึงจะเขียนได้ผสมคำได้นะคะเพราะฉะนั้นมันต้องเกิดจากการเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ ถ้าไม่มีการเรียนรู้มันก็ไม่สามารถที่จะ สืบทอดได้นะคะมนุษย์สามารถเรียนรู้ได้เพราะมนุษย์ติดต่อทำความเข้าใจกันโดยใช้สัญลักษณ์นะคะซึ่งสัญลักษณ์ที่สำคัญก็คือด้านภาษานะคะอ่ะอันนี้นะคะวัฒนธรรมวัฒนธรรมเกิดจากการเรียนรู้หรือเป็นพฤติกรรมที่ต้องเรียนรู้นะคะ สอง วัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตอ่ะ ทำไมถึงบอกว่าวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตนะคะก็เพราะว่า ในทางสังคมศาสตร์เขากล่าวไว้ว่าวัฒนธรรมหมายถึง วิถีชีวิตของมนุษย์นะคะในสังคม นะทั้งนี้เป็นเพราะว่าวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรม เป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรมของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสวมเสื้อผ้า การแต่งกายการทำความเคารพการกิน การนอนนะคะ หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นต่างๆนะคะ วัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่อยู่ในวิถีชีวิตของมนุษย์นะคะในทุกๆวันเลยนะคะอ่าอย่างเช่นบ้านเรานะคะวัฒนธรรมการแต่งกายนะคะก็จะแตกต่างกับวัฒนธรรมตะวันตกใช่ไหมคะอ่าวัฒนธรรมการพูดอ่าการแสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ วัฒนธรรมการกินด้านอาหารนะคะอ่าก็จะแตกต่างกันออกไปอาหารก็ขึ้นอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันนะคะมีอยู่ในวิถีชีวิตแต่ละภาคก็จะรับประทานอาหารที่แตกต่างกันวัฒนธรรมการสร้างสรรค์การปรุงอาหารก็ต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานก็อย่างเช่นนิยมส้มตำภาคเหนือนะคะก็จะเป็นไส้อั่วภาคใต้แกงไตปลาอย่างเงี้ยนะคะวัฒนธรรมการกินแต่ละภาคก็แตกต่างกันออกไปนะคะต่อมาวัฒนธรรมนะคะเป็นมรดกทางสังคมเมื่อมนุษย์ร่วมกันสร้างขึ้นมานะคะร่วมกันสืบทอดมันก็จะเป็นมรดกนะคะทางสังคมนะคะเพราะว่าการที่มนุษย์นะคะมีวัฒนธรรมและสามารถถ่ายทอดสืบต่อกันได้ก็เนื่องจากมนุษย์สามารถติดต่อทำความเข้าใจระหว่างกันนะคะโดยใช้สัญลักษณ์ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนนะคะที่สามารถที่จะสืบทอดนะคะวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ขึ้นมานะคะโดยโดยผ่านสัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้นะคะค่ะมาดูอันที่สี่นะคะลักษณะของวัฒนธรรมนะคะก็คือเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะเนื่องจากคนประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวัฒนธรรมก็จะมีการปรับปรุงนะคะสิ่งที่มีอยู่เดิมให้เหมาะสมกับสภาพวิถีชีวิตที่มันเปลี่ยนไปนะคะให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะคะอย่างเช่นคนสมัยก่อนนะคะเดินนิยมเดินทางโดยทางเรือนะคะเพราะว่าการเดินทางโดยทางเรือมันเป็นทางที่สะดวกของคนสมัยก่อนนะคะต่อมามีการตัดถนนมากขึ้นนะคะจากการจราจรทางเรือก็มาเป็นการใช้รถยนต์นะคะเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นการคมนาคมสมัยก่อนจากทางเรือนะคะก็มาเปลี่ยนมาเป็นทางรถยนต์นะคะเพราะว่าเทคโนโลยีมีความทันสมัยมากขึ้นนะคะก่อนทางเรืออาจจะเป็นการเดินทางโดยทางทางทางเท้าก็คือการเดินนะคะเดินก็ใช้เวลานานหลายวันแต่ถ้าทางเรือนะคะก็จะมีการนำเอาต้นไม้นะคะปีกไม้นะคะมาประยุกต์นะคะหรือมาประดิษฐ์นะคะให้มันเป็น พาหนะที่สามารถที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมายอย่างรวดเร็วกว่าการเดินนะคะ การทำเรือก็เป็นภูมิปัญญาของคนสมัยก่อนนะคะ ที่สามารถคิดประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตนะคะ รถก็ อาศัยความคิดประดิษฐ์คิดค้นนะคะของ นักวิทยาศาสตร์ นักวิชาการต่างๆนะคะ จนสามารถที่จะ ผลิตรถยนต์ให้เรา ใช้และก็ทำให้สะดวกในการเดินทางนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ หรือแม้กระทั่งการผลิตเครื่องบินนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ มันเป็นสิ่งที่เกิดจากความคิดค้นสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะคะ เพื่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะคะ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของวัฒนธรรมนะคะ ลักษณะที่ห้า ก็คือเป็นสิ่งที่แสดงถึงรูปแบบความคิดร่วมกัน ของสมาชิกในสังคมนะคะ อันนี้นักเรียนต้องวิเคราะห์นิดนึงว่าเอ๊ะอะไรนะที่เป็นความคิดร่วมกันนะคะ อย่างเช่นวัฒนธรรมเป็นเครื่องกำหนดรูปแบบความคิดในการแสดงพฤติกรรมของคนในสังคมนะคะ ซึ่งสมาชิกเนี่ยจะต้องรับรู้เป็นไปในทางเดียวกันว่าเอ๊ะเราจะ คิดนะคะ สร้างวัฒนธรรมนี้ขึ้นมานะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิต เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิต ทุกคนเห็นด้วยหรือไม่นะคะ ถ้าเห็นด้วยก็จะเกิดการยอมรับและปฏิบัติสืบต่อกันมานะคะ แล้วก็แสดงถึงพฤติกรรมนั้นออกมาเหมือนเหมือนกัน อย่างเช่นคนไทยนะคะ ส่วนใหญ่ ใช้ช้อนในการ รับประทานอาหาร คนจีนนะคะ นิยมใช้ตะเกียบนะคะ อันนี้การการกิน การใช้อุปกรณ์ในการกิน มันก็เป็นการยอมรับของคนในสังคมว่า เวลาที่คุณจะกินเนี่ย คุณจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรที่ช่วยในการอำนวยความสะดวกในการรับประทานอาหารของแต่ละสังคม ก่อนหน้านี้คนไทยก็นอกจากใช้ใช้ใช้ช้อนนะคะ ซึ่งเรามาเปลี่ยนตอนจอมพลป ปพิบูลสงครามนะคะ ที่เปลี่ยนจากวัฒนธรรมการใช้มือรับประทานอาหาร มาเป็นการใช้ช้อนส้อมนะคะ เพราะฉะนั้น วัฒนธรรมนี้มันจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันไม่คงที่ตามความเหมาะสมของยุคของสมัยนะคะ สมัยจอมพลปพิบูลสงคราม ก็ให้คนไทยเนี่ยใช้ช้อนส้อมหรือใช้ช้อนรับประทานอาหารนะคะ เพื่อที่จะพัฒนา วัฒนธรรมไทยให้เทียบเท่ากับอารยประเทศต่างๆนะคะ ที่มันเจริญ คือเวลาที่เราทานข้าวด้วยมือนะคะ ถ้าทานร่วมกันบนโต๊ะอาหาร มันก็จะดูไม่สะอาดนะคะ เลอะมุมมาม หรือยิ่งปัจจุบันนะคะ ถ้าใช้มือจับอาหารในถ้วยเดียวกัน มันก็อาจจะเกิดความเสี่ยงของโรคโควิดขึ้นมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ช้อนเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับ เพื่อนร่วมโต๊ะอาหารด้วยกันนะคะ หรือเพื่อนที่ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน และก็เป็นวัฒนธรรมสากลด้วยนะคะ หก วัฒนธรรมเป็นของส่วนรวมนะคะ เขาบอกว่าวัฒนธรรมเป็นของส่วนรวมนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการที่คนเราเนี่ยมาอยู่ร่วมกันนะคะ แล้วช่วยกันคิด ประดิษฐ์ หรือสร้าง สร้างสรรค์วัฒนธรรมขึ้นมานะคะ ในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยกันใน สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อช่วยในการดำเนินชีวิตร่วมกันนะคะ ให้การดำเนินชีวิตดูง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ เกิดความรวดเร็ว แล้วก็ คนเราคน คนในสังคมก็ให้การยอมรับด้วยนะคะ แล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็สามารถที่จะสร้างความเจริญนะคะ ของคนในสังคมนะคะ ว่าทำบางอย่าง สร้างความเจริญนะคะ แล้วก็ สร้างวิถีชีวิตที่สุขสบายนะคะ หรือเอื้ออำนวยความสะดวกให้กับการดำเนินชีวิตให้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะ บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนในแต่ละสังคมนะคะ กล่าวโดยรวมแล้วนะคะ วัฒนธรรมนะคะ เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น และก็มีการถ่ายทอด เป็นมรดกของสังคม เพื่อใช้เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิตนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ ตามสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเป็นสิ่งที่สมาชิกในสังคมเนี่ย ปฏิบัติเป็นไปในทางเดียวกันนะคะ ดังนั้นวัฒนธรรมจึงเป็นของส่วนรวมไม่ใช่ของผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ นะคะ แต่วัฒนธรรมจะมีลักษณะเป็น สิ่งที่เป็นเฉพาะของแต่ละ สังคมนะคะ วัฒนธรรมไทยก็จะมีความเป็นเฉพาะของวัฒนธรรมไทย ซึ่งต่างจากวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมญี่ปุ่น หรือวัฒนธรรมของตะวันตกนะคะ